สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เพิ่งรู้ใจตัวเองที่มีต่อคุณ เขาเป็นใคร เขาเพิ่งรู้รู้รู้ใจตัวเขาเองอะว่าเขารู้สึกอย่างไรคิดอย่างไรกับคุณที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาเป็นใครคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับคุณเขาจะทำอย่างไรกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร สมรสแต่งงาน เพิ่งรู้ใจตัวเอง เหมือนตอนนี้เขารักคุณนะ เขารักคุณเขาจะแต่งงานกับคุณ คุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตด้วย เขาจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง ว่าเขารักคุณ เขาว่าเขา คนที่เขาจะแต่งงานด้วยคือคุณ รักในโลกเสมือน รักคนในฝัน คนที่ใช่ เดี๋ยวเมารัก เขารักคุณมากในตอนนี้ แต่เมารักอะ รักแต่หาทางออกไม่ได้ เขาต้องการแต่งงานกับคุณ แต่ตอนนี้ความรักเหมือนอยู่ในโลกเสมือนน่ะ เป็นจริงไม่ได้ เหมือนรักที่อยู่ในฝัน ณ ตอนนี้เป็นจริงไม่ได้แล้ว คุณกับเขาไกลห่างจากกัน เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองที่มีต่อคุณ คือเขาจะแต่งงานกับคุณ คนที่ใช่ที่จะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตด้วยคือคุณ ตอนนี้เขาเมารัก เขารักคุณมาก รักแต่หาทางออกไม่ได้ เมาอะ แล้วก็เศร้า รัก แล้วก็อยู่ในโลกเสมือน เหมือนอยู่ในโลกเสมือนไม่เป็นจริง รักอยู่ในฝัน เป็นจริงไม่ได้ รอสาย นับเวลารอที่จะพบเจอกับคุณที่ให้ความรักนี้สมหวังจะติดต่อหาคุณ โทรหาคุณ รอให้คุณโทรหา ติดต่อมาหาส่งข้อความหา เพิ่งรู้ใจตัวเอง จากลา เพิ่งรู้ใจตัวเองเมื่อไกลเมื่อห่างเมื่อจาก จากอย่างเข้าใจ ไกลกันห่างกันแล้ว แต่เขาว่า เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจเขา เขาเข้าใจที่คุณไกลคุณห่างคุณไปจากเขา เพราะเขาที่แบบพ่อไปนี้พูดถึง เขาไม่ต้องการให้คุณจากให้คุณไกล แต่ไกลแต่ห่าง ก็เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง เมื่อคุณไปจากเขาแล้ว เมื่อเขาไปจากคุณ แล้วเขาเศร้า ร้องไห้ เสียใจ เพิ่งรู้ใจตัวเอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะรักเหมือนเขาบอกว่าอยู่ในฝัน เมื่อคุณไกลห่างแล้วเขาคือเพิ่งรู้ใจตัวเองว่า คนที่เขาจะแต่งงานด้วยใช้ชีวิตด้วยคือคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไรอีก เพิ่งรู้ใจตัวเองที่มีต่อคุณ รักคุณ คุณคือคนในฝันที่หวังที่ปรารถนาจะแต่งงานใช้ชีวิตด้วยอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เขาต้องการจะแต่งงานกับคุณใช้ชีวิตกับคุณอยู่กับคุณหัวใจเขามีคุณตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาปัจจุบันแล้วก็จะไปในอนาคต ต้องการเริ่มต้นใหม่จบไปแล้ว เนี่ยจบแล้วรักที่เหมือนอยู่ในโลกเสมือนเป็นจริงไม่ได้แล้ว ต้องการเริ่มต้นใหม่ มุมส่วนตัวตอนนี้คุณใช้ชีวิตของคุณเขาใช้ชีวิตของเขา ค่ะ ใช้ชีวิตของเขา คุณกับเขาแตกต่างกันชอบคนละแบบคนละอย่าง แต่เขารักคุณ ในความแตกต่างอะเหมือนอยู่ด้วยกันไม่ได้ชอบคนละอย่างเลยอะคนละแบบคนละอย่าง แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เขารู้ใจตัวเองแล้วที่มีต่อคุณว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขาอยู่ด้วย ได้มีความสุขค่ะ รักคุณเมารัก เขาจะทำอย่างไร กตเวที จะตอบแทนคุณมอบความรักที่ดีให้คุณที่คุณมอบให้เขา กระซิบสวาทอยากบอกให้คุณรู้ อยากพูดอยากคุยกับคุณอยากฟังเสียงคุณ เพิ่งรู้ใจตัวเองเมื่อไกลเมื่อห่างเมื่อจบเมื่อจากกันแล้ว ยื้อ เพิ่งรู้ใจตัวเองเมื่อไปไกลจากนะ เขาไม่อยากให้คุณไปจากเขาแล้ว เขาก็ไม่อยากไปจากคุณ สัมผัสที่เขิน แค่คิดถึงหัวใจละลายแล้วในตอนนี้ หัวใจเขาละลายแล้ว เพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วเขาจะทำอย่างไรอีก แต่เขาเนี่ยทุกอย่างเมื่อไกลเมื่อห่างแล้วเขารู้แล้วว่าเขาจะแต่งงานกับคุณ เขาต้องการเริ่มต้นใหม่ ใช้ชีวิตกับคุณอยู่ไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน อยากบอกให้คุณรู้ พูดคุยกับคุณ เขารักคุณมากนะ เมารัก ก็รอเวลา แล้วเขานับเวลาที่จะ เหมือนเขาจะโทรหาพูดคุยกับคุณ ส่งข้อความหาหรือเดินทางมาหาคุณ มันตอบแทนในความดีของคุณ ต้องการเริ่มต้นใหม่ เขาจะทำอย่างไรอีก รอ รอไปด้วยกัน เขารอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ที่จะพูดจะคุย เขาว่าคุณจะรอเขานะ เขารอ รอคุณ หรือคนที่คุณรอเขาอยู่ แล้วเขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง เศร้า รักที่ เนี่ย เขาต้องการแต่งงานกับคุณ แต่ต้องอดทน เขาจะอดทนกับคุณ ใช้เวลา เพื่อหาทางออก แล้วก็มีพลังงานการรอ ความรักนี้ต้องรอคอย เขาว่าคุณจะรอเขา แต่เขารอคุณ ตัวเขาเองอะรอ รอไปด้วยกัน รอที่จะสมหวัง เขารู้หัวใจเขาแล้ว แต่เขาจะอดทนรอคอยคุณฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม ปกป้อง เขาจะดูแลคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ หรือเขาว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่ดูแลเขาได้ ปกป้องคุ้มครองอะ นิ่ง แต่เขานิ่งนะ หันหลังให้กันแล้ว แต่เขาก็แอบส่องแอบมองคุณ หรือคุณก็แอบส่องแอบมองเขาอยู่ รู้แต่ไม่พูดไม่แสดงออก ณ ตอนนี้นิ่งๆ เหมือน เหมือนไม่สนใจคุณ แต่เขารู้ เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เนี่ย รอคอยแล้วจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา สัมผัสที่เขิน แค่คิดถึงก็หัวใจละลายแล้วในตอนนี้ รู้หัวใจตัวเองแล้ว ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ รู้สึกอย่างไรกับคุณ สัมผัสคิดถึงเวลาที่พบเจอคุณครั้งแรก คิดถึงเวลาอยู่ใกล้คุณ แต่ตอนนี้เขาก็นิ่งๆ เขาหลุดลอย แต่มีทางออกได้ เขาจะหาทางออกให้ได้ ไกลห่างจบกันแล้ว เพิ่งรู้ว่าเขาต้องการแต่งงานใช้ชีวิตกับคุณ แล้วเรามาดูว่า เพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก สิ่งที่ซ่อนความรักที่เขาไม่พูดไม่บอกคุณ ที่อยู่ในหัวใจเขา เพิ่งรู้ใจตัวเขาเองแล้ว แล้วเขารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ การเชื่อมโยงกรรม เคลื่อนตัวจากรูปแบบน่ะ เขาบอกว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยที่มีอยู่จะหมดไป จะต้องหมดไปในความรักนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหัวใจของเขาก็จะเป็นของคุณเสมอ เขาไม่เคยคิดว่าจะตกหลุมรักคุณได้เร็วขนาดนี้ ได้มากขนาดนี้ เขาไม่ได้คิด น่ะ ความรู้สึกเขา แต่เขารักคุณ เขาไม่คิดว่าเขาจะรักคุณ แต่เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง แล้วเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว โดยที่เขาไม่คิด ไม่คิดว่าจะตกหลุมรักคุณ เขาบอกว่าเขาซ่อนความปรารถนาที่แท้จริงของเขาไว้ เก็บซ่อนไว้ ไม่แสดงออก ไม่บอกให้คุณรู้น่ะ เป็นปัญหาของเขาอะ ที่เขานิ่ง เขารู้หัวใจเขาแล้ว แล้วทำอย่างไรอีก เขาอยู่ที่นี่เพื่อคุณเสมอ เขาไม่อาจอยู่ห่างจากคุณได้อีกต่อไปแล้ว รู้หัวใจเขาแล้ว เขาไม่อาจจะอยู่ห่างจากคุณ แล้วเขาไม่ ไม่เคยสัมผัสกับความเชื่อมต่อที่เข้มข้นขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกกับใครเหมือนรู้สึกกับคุณน่ะ ได้มากขนาดนี้มาก่อน น่ะ เขาสัมผัสได้แล้วในตอนนี้ เขารู้สึกว่างเปล่าเมื่อไม่มีคุณ น่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่างเปล่าแล้วเขาจะทำอย่างไร เขาไม่ได้วางแผนที่จะมีอะไรจริงจัง หรือไม่ได้วางแผนที่ว่าจะรักคุณ ว่าจะสนใจคุณ เมื่อเขาพบเจอกับคุณ แต่ตอนนี้เขาปฏิเสธไม่ได้ว่าเขากำลังตกหลุมรักคุณ อีกใบ เขาคิดถึงคุณมาก มากจนทำให้เขากลัว เพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วเรามาดูพลังงานของคุณ ไพ่จะบอกอะไรกับคุณ มีคนที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง เพิ่ง เพิ่งรู้อะ ที่มีต่อคุณอะ หัวใจเขาว่าคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เพราะเขาต้องการแต่งงานกับคุณนะ เนี่ย รู้หัวใจไว้แล้ว แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหาให้ได้ แต่ตอนนี้รู้สึกเขานิ่งๆ พลังงานของคุณพระลักษมี เนี่ยคุณดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ มีคนหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ เพราะใบนี้ก็พูดถึงความสุขความสำเร็จสมหวัง ความมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ ประสบผลสำเร็จสมหวังในทุกๆด้านในชีวิตของคุณน่ะ หรือทุกอย่าง เพราะใบนี้พูดถึงเกี่ยวกับคำพูด หรือคำพูดของคุณ ใครอยู่ใกล้ชิดคุณแล้วหลงไหลหลงเสน่ห์คุณนะ เนี่ยคุณจิตใจดีมีเมตตาอบอุ่นอ่อนโยน มีคนที่ดีๆจะหยิบหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ คุณดูมีเสน่ห์ ถ้ามองความรักคุณน่ะพูดถึงว่า หรือคุณเองเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก หรือคุณตัดสินใจผิดพลาด คุณว่าคุณรักคนผิด พระแม่อุมา มีพลังอำนาจในตัวเอง คุณหัวใจคุณเก่งแกร่งอะ คุณทำใจได้แล้วกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เรื่องที่เกิดขึ้น คุณดูดีมีเสน่ห์แล้วตอนนี้ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงก้าวไปข้างหน้า แล้วจะเกิดอะไรในตอนนี้ คิดคิดเรื่องความรักนะหนุมาน พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ ชอบความท้าทาย บุกเบิกก้าวไปข้างหน้า ความรักต้องดีกว่าเดิม คนที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องดีกว่าเดิม สร้างบ้านสร้างครอบครัว พระวิษณุกรรม ความรักคุณเนี่ย เหมือนสร้างนิยายได้เป็นเรื่องๆเลยนะ แล้วคุณมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ รักที่ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ รักจริง รักแท้ รัก ด้วยเนี่ย เพราะ เพราะใบนี้พูดถึงคุณจะสมหวังได้พบเจอ เพราะคุณจริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคง เพราะใบนี้ก็พูดถึงการสร้าง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้าน ความรัก ถึงเวลาใช้เวลาแล้วคุณจะสมหวัง แล้วจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะสมหวังประสบผลสำเร็จได้ดังที่คุณคิด เพราะใบแรกมาไพ่ก็บอกถึงคุณ ประสบผลสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดังได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาเนี่ย แล้วอีกใบ ด้วยความรักนี้อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เมื่อคุณใช้เวลาแล้ว ถึงเวลา คุณจะได้ดังที่คุณคิด เทพจันทร์ คุณวิตกกังวลนะ ต้องเลือกต้องตัดสินใจ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจด้วย เพราะใบนี้พูดถึงอ่อนไหว วิตกกังวล ต้องเลือกต้องตัดสินใจคิดไม่ได้แก้ไม่ตกวุ่นวายใจ เพราะตอนนี้คุณก็คิดคิดเรื่องความรักว่าจะไปในทิศทางใดจะทำอย่างไร แต่คุณจริงจังตั้งหวังกับความรักที่มั่นคง แล้วคุณจะได้ มั่นคงดังที่คุณคิดคุณตั้งใจ เพราะคุณมีความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจดูแลเอาใจใส่คนรัก รักอยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ของคุณน่ะ จะเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอจับเพิ่มอีกใบเนี่ยพูดถึงคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ พระอินทร์ประสบผลสำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงามเนี่ยคุณจะเจอคนที่มีจิตใจดี มีคู่แท้ ไพ่นี้ก็พูดถึงคู่แท้ ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่คุณต้องพบเจอกับความพลัดพราก ความไกลความห่าง ความผิดหวังเสียใจ เราได้ดังที่คุณคิดคุณตั้งใจ เพราะไพ่ก็ย้ำสามเนี่ย พระอินทร์อะสมหวัง แต่ก็มีอุปสรรคปัญหากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แต่เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือไพ่จะบอกอีกอีกอย่างว่าความรักของคุณที่เหมาะสมกับคุณ เขาสามารถดูแลปกป้องคุ้มครองคุณได้ในทุกเรื่อง เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คุณได้ ดูแลคุณได้ เข้าใจคุณในทุกเรื่อง หรือไม่ถ้าคุณมีความรักตัวคุณเองอะต้องเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับคนที่คุณรัก ดูแลปกป้องคุ้มครองเขาได้อะ ไม่คนใดคนหนึ่งต้องดูแลอีกคนหนึ่งได้ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาอะจะอยู่ด้วยกันมั่นคง แล้วไม่ว่าอย่างไรคุณจะผมพบกับความสุขความสมหวังพระอินทร์ชีวิตอันยิ่งใหญ่และงดงามเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขสิบห้าหมายเลขสามหมายเลขเก้าหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสองหมายเลขสิบสี่หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดปีวอกหรือไม่ก็เกิดปีขานไพ่อยากบอกให้คุณรู้เนี่ยคุณก็จะสำเร็จสมหวังณตอนนี้แต่หนุมานหนุมานนะไพ่บอกว่าเหมือนคุณกล้ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะเหมือนให้ชีวิตคุณดีกว่าเดิมดีขึ้นก้าวไปข้างหน้าแต่ต้องรอบคอบหนุมานอะรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไขตอนนี้ค่อยใจเย็นๆค่อยคิดนะเพราะวันนี้คุณก็วิตกกังวลต้องเลือกต้องตัดสินใจด้วยความรอบคอบหรือไม่คนที่คุณคิดคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ก็ใช่ก็ได้อะเพราะใบแรกมาคุณดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์โอกาสคิดตัดสินใจผิดพลาดได้ให้ใช้เวลาในการคิดการตัดสินใจแล้วคุณจะสมหวังแล้วเรามาดูว่าพลังงานของเขาคนที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองที่มีต่อคุณรักคุณรู้คุณคิดว่าเขาไม่รักคุณแล้วแต่เขารักคุณแล้วในตอนนี้ แล้วเขาจะนำความรักอันยิ่งใหญ่และงดงามมาให้คุณน่ะ แต่ความรักคุณต้องพบกับความพลัดพราก ผิดหวังเสียใจ หรือคุณกับคนที่เขารักคุณต้องพลัดพรากไกลห่างกันก่อน เพราะไพ่อินน่ะ มีอุปสรรคปัญหาก่อนแล้วก็จะสมหวัง ด้วยความด้วยตัวคุณเองคิดเลือกตัดสินใจ แล้วเขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก อะ พระอสุรินราหู ดูเขาเจ็บปวดผิดหวังเสียใจเศร้านะ เนี่ย ราหูมองไม่เห็นแสงสว่าง รักนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว ไม่สมหวังแล้ว อึดอัด ต้องการหาทางออก เขาต้องอดทนมากๆ ค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วเขาจะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ เนี่ย พระแม่คงคา เขาว่าใจคุณ เขาว่าคุณอะใจดีใจกว้างอยู่ใกล้ แล้วมีความสุขนะ เนี่ย เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ผู้เสียสละ ผู้ให้ เป็นคนที่ไม่เหมือนใคร มองการไกล เขาไม่สามารถเข้าถึงความรู้สึกนึกคิดของคุณได้อะ จินตนาการกว้างไกล เขารักคุณ และเขาจะเอาชนะใจคุณ พระแม่นางกวัก เรียกหาคุณ และเขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่น่ะ พระแม่นางกวักความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ จริงจัง ตั้งหวังกับความรักที่มั่นคง เขาตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว มั่นคงว่าคือคุณ เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาชนะใจคุณ แล้วใช้เวลา เขาก็จะอดทน ใบต่อมาพระอินทร์ เนี่ย นำรักที่ยิ่งใหญ่มั่นคงมาให้คุณ เมื่อคุณกับเขาพลัดพรากไกลห่าง มีอุปสรรคปัญหา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ พระทักษะ ณ ตอนนี้เขาหาทางออกไม่ได้ อ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง วิตกกังวลวุ่นวายใจ ต้องอดทนหนักหน่วง หัวใจเขาหนักหน่วงเด็ดเดี่ยวมั่นคงแหละ แล้วเขาจะมีทางออกได้ แก้ไขปัญหาได้ ใต้สำรับน่ะ ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด มีมุมหักเหเข้ามาในชีวิตเขา แต่ด้วยความอดทนมั่นคงเขาของเขาอะ เอาชนะอุปสรรคแม่หมอจับเพิ่มอีกใบ เขารู้หัวใจเขาแล้ว ตอนนี้เขารักคุณน่ะ พระลักษมี รักที่ดีมาให้คุณ เพราะเหมือนพลังงานใบสรุปเขา พระลักษมีของคุณใบแรก ความสำเร็จสมหวัง ความอดทน แล้วก็สมปรารถนา เพราะใบนี้พูดถึงความสำเร็จสมหวัง เขาจะออกจากอุปสรรคต่างๆได้ เขาจะพูดคุยกับคุณติดต่อมาหาคุณ แล้วก็จะอดทน เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ เพราะตอนนี้ ราหูอะ เพิ่งรู้ใจตัวเอง แล้วก็มองไม่เห็นแสงสว่าง วิตกกังวล แต่ก็เป็นระยะชั่วคราว แล้วก็หาทางออกได้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขแปด หมายเลขสาม หมายเลขยี่สิบเก้า หมายเลขสิบสี่ หมายเลขแปด หมายเลขสิบห้า หรือไม่ก็เกิดปีมะแม หรือไม่ก็เกิดราศีกุม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไร หมายเลขอะไร เขา รู้หัวใจเขาแล้วในตอนนี้ เพิ่งรู้ รู้ใจตัวเองที่มีต่อคุณ และเขารักคุณ จะเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหาให้ได้ แต่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกนิ่งๆอยู่ แล้วกำลังคิดหาทางออก ทุกข์วิตกกังวลวุ่นวายใจมองไม่เห็นแสงสว่าง แต่เขาจะพบแสงสว่าง แล้วเรามาดูว่า ฟังความรู้สึกที่แท้จริง เสียงภายในหัวใจของเขาที่มีต่อคุณ แล้วหัวใจของเขากับความรักอะ คิดอย่างไร เขารู้หัวใจเขาแล้ว จักรวาล ที่กว้างใหญ่ น่ะ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เดี๋ยวอย่างไรอีก บุคคลแห่งโชคชะตา คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ คุณคือคู่ของเขา เขารักคุณ เขาจะแต่งงานกับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะพลัดพรากไกลห่าง ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน คุณคือโชคชะตา บุคคลแห่งโชคชะตาของเขา ด้ายแดงของเขาผูกไว้กับคุณ คุณผูกไว้กับหัวใจเขาแล้วในตอนนี้ การเจริญเติบโต น่ะ รักนี้ต้องเจริญเติบโตผลิดอกออกผลได้ดังที่เขาคิด เขาจะพัฒนาความรัก นำรักที่ดีมาให้คุณอีกใบ เปิดใจของคุณ เขาเปิดหัวใจของเขาแล้วน่ะ เขาหวังว่าคุณก็จะเปิดหัวใจรับเขา เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองที่มีต่อคุณ เขาเปิดหัวใจเขามอบให้คุณหมด หมดหัวใจเขา ใต้สำรับความปรารถนา จะต้องเป็นจริง นะ เขามุ่งมั่นตั้งใจเมื่อรู้หัวใจเขาแล้ว เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา